สวัสดีครับ ทีมงานสายช่างทุกท่านนะครับ วันนี้ทีมงานช่างพารู้ครับจะพาเพื่อนๆมา ดูการต่อเติมห้องครัวครับ สำหรับช่างที่มาหาไอเดียครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน หรือช่างมือใหม่นะครับ มันจะพามาดูในการออกแบบห้องครัว ตัวนี้เป็นห้องครัวหลังบ้านครับระยะความกว้างอยู่ที่2เมตร2 เมตร 10 เซนนะครับ แล้วก็ความยาว ก็อยู่ที่11 เมตร กำแพงเป็นตัวยูนะครับเราตั้งสันกำแพง นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ โครงสร้างนี้ อาเส จันทันแล้วก็แปรชนในหมดนะครับ ใช้ อาเสจันทันเป็นแปรเหมือนกันแล้วก็แบ่งกลาง แปรกลางใช้เหล็กนิ้วครึ่งคูณ3หมดนะครับ เสาที่ตั้งบนกำแพงนี้ใช้เสา กล่อง3 คูณ 3ความหนาอยู่ที่2 มิล กำแพงนี้ ที่ตั้งบนกำแพงนี้ก็กำแพงนี้มีเข็มมาตรฐานนะครับ รองรับด้วยวิศวะของโครงการแล้วก็โฟร์แมน ก็ตั้งได้ครับไม่มีการทรุดนะครับ พอทำเสร็จแล้วก็มีการเชื่อมแน่นนะ เหล็กที่เห็นตั้งๆอยู่ด้านหน้านี้เป็นเหล็กนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ ที่ตั้งไว้นี่เอาไว้รองรับแผ่นบางใบ ซอดร่องครับเอาไว้กูผนัง จะกูทั้งนอกทั้งในนะครับ แล้วตอนกูผนังผมจะถ่ายคลิปให้เพื่อนได้ดูอีกทีนึง นี่ครับแต่ตรงร่องข้างก็กุด้านบนก็กุ ทั้งนอกข้างในครับ ช่องข้างๆก็เป็นช่องระบายอากาศ ส่วนที่เห็นเหล็กตั้งๆตรงนี้ก็จะเป็นประตูกระจกนะครับเพื่อจะเข้ามาในห้องครัวอีกทีนึง นำให้เพื่อนๆได้ดูกัน เป็นการโชว์ลวดลายไม้ฝาผนังเซาะร่องทั้งหมดนะครับด้านข้างแล้วก็ข้าง กำแพง ด้านล่าง ส่วนข้างบนมุงด้วยแผ่น PU โฟม เป็นลายไม้สักนะครับ เราทำการเชื่อมแน่นให้เสร็จเจียแต่ง แล้วก็เก็บรอยเชื่อมอาจจะมีการนำแดบ มาเก็บรอยตามดอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะเหล็กเราไม่สามารถที่จะเชื่อมย้ำเข้าไปให้แข็งได้เพราะว่าเหล็กอาจจะมีการโก่ง เราจะเชื่อม รอบหนึ่งแล้วก็เจียแต่ง ถ้ามันมีตามดนิดหนึ่งเราก็เก็บด้วยซีโป เอาซีโปมาช่วยเพราะมันเป็นงานโชว์ครับ โชว์ตรงด้านบนนะครับเราต้องการความเรียบ อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้ก็ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ เก็บสีนะครับเพื่อน นี่ครับเราทำการเจียแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการ ทาสี ครับการทาสีหรือจะพ่นสีครับเราต้องระวังเรื่อง กระจกนะครับเพื่อน เพราะบางทีลมแรงๆถ้าเราพ่นก็จะปลิวไปใส่กระจกบ้านข้างๆมีวิธีหนึ่งก็คือการทา เราจะใช้วิธีทาแบบช่างเฟอร์นิเจอร์เลยนะครับ ทาจนแทบไม่เห็นเส้นแปรงนะครับก็คือทา ประมาณ2ชั้น ส่วนในตรงนี้ก็จะไม่เน้น ด้านข้างก็จะไม่เน้นความสวยครับเน้นความหนาเพราะว่ากุ เราจะทำการกุแผ่นนอกในจะเน้นเฉพาะไอ้ตรงที่โชว์เหล็กนะครับ ตรงด้านบนที่ ยิงแผ่น PU โฟมนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ต่อไปเมื่อเราแผ่นมาถึงเราก็จะทำการมุงแผ่นนะครับ ครับแผ่นที่มุงเสร็จก็จะออกมาประมาณนี้ครับ แต่ตรงนี้เขาจะมีแผ่นใส แผ่น PU โฟมจะมีความหนานิ้วหนึ่งใต้ท้อง แผ่นใสไม่มีความหนาแต่เราหนุนด้วย เหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับ ใช้นิ้วคูณนิ้วเสริมใต้ท้องของแผ่นใสก็จะเท่ากันกับแผ่น PU โฟม นี่คือการดัดแปลงพลิกแพลงงานครับ นะครับก็จะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวตอนกูไม้ซ้อนร่องผมจะทำคลิปให้ดูทีนึงนะครับ